สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันในเรื่อง ผลของพระวิญญาณ ซึ่งเปรียบเสมือนอัญมณีล้ำค่า ที่ควรส่องประกายในชีวิตประจำวันของเราทุกคนค่ะ ในจดหมายถึงชาวกาลาเทียบทที่ ห้า ข้อ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ได้บันทึกไว้ว่า ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้น คือความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดทน ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย พี่น้องที่รัก การเข้าใจผลในชีวิตฝ่ายวิญญาณ พระคัมภีร์ใช้คำว่าผลเป็นเอกพจน์ ซึ่งหมายความว่าทั้งเก้าประการนี้คือคุณลักษณะที่มาจากแหล่งเดียว คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่สิ่งที่เราจะเลือกทำแค่บางอย่าง แต่มันจะค่อยๆเติบโตขึ้นพร้อมกัน เมื่อเราสนิทสนมกับพระเจ้าค่ะ ให้เรามาเจาะลึกผลของพระวิญญาณเก้าประการ และการนำไปใช้ในชีวิตจริงกันนะคะ หนึ่ง ความรัก ความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่คือการตัดสินใจทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น เช่น การให้อภัยเพื่อนร่วมงานที่พูดจาไม่ดีใส่เรา หรือคนที่ข่มเหงเรา สอง ความปลาบปลื้มใจ เป็นความชื่นชมยินดีที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แม้ในวันที่เหนื่อยล้า แต่เรายังยิ้มได้ เพราะรู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย กับการดำเนินชีวิตทุกๆวันในทุกสถานการณ์ สาม สันติสุข คือมีความสงบในใจท่ามกลางพายุแห่งปัญหา ไม่กระวนกระวาย แต่ไว้วางใจในการทรงนำของพระองค์ทุกๆวัน สี่ ความอดทน คือการทนต่อบุคคลหรือสถานการณ์ที่ยากลำบากได้นาน โดยไม่ระเบิดอารมณ์ หรือบ่นต่อว่า ห้า ความปราณี คือมีใจเมตตา แสดงออกผ่านคำพูดที่หนุนใจ หรือการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ แก่คนรอบข้างอยู่เสมอ หก ความดี คือการประพฤติดีที่ออกมาจากใจจริง แม้ไม่มีใครเห็น หรือไม่มีใครขอบคุณ เพราะเราทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า เจ็ด ความสัตย์ซื่อ คือการเป็นคนที่ไว้วางใจได้ รักษาคำพูด และซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานและต่อพระเจ้า รวมถึงความสัตย์ซื่อในการครองเรือน ระหว่างสามีและภรรยา แปด ความสุภาพอ่อนโยน คือการแสดงท่าทีที่อ่อนโยน ไม่ใช้อำนาจหรือความก้าวร้าวในการแก้ไขปัญหา แต่จะใช้ความคิดของพระเจ้า เป็นทางแห่งปัญญาในการแก้ไขปัญหา เก้า การรู้จักบังคับตน คือการควบคุมอารมณ์ ความปรารถนา และคำพูด ไม่ปล่อยตัวไปตามเนื้อหนัง หรือสิ่งยั่วยุต่างๆ ที่ชักนำไปสู่การยกอวัยวะไปใช้ในทางอธรรม ในการดำเนินชีวิตคริสเตียน สิ่งที่สำคัญคือ อย่าดับไฟพระวิญญาณ แต่จงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ การดับพระวิญญาณมักเกิดขึ้นเมื่อเราเลือกเดินตามความปรารถนาของเนื้อหนัง เช่น ความโกรธ การอิจฉา การเห็นแก่ตัว และการที่ชั่วอื่น จนทำให้เสียงเตือนของพระวิญญาณในใจเราเบาลงค่ะ พี่น้องที่รัก นี่คือวิธีหนุนใจให้เราสะท้อนผลของพระวิญญาณทุกวัน หนึ่ง การเฝ้าเดี่ยวในตอนเช้า เริ่มต้นวันด้วยการทูลขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ ครอบงำความคิดและคำพูดของเรา สอง การสังเกตแรงขับเคลื่อนของใจ ก่อนจะพูดหรือทำอะไร ให้ถามตัวเองว่า สิ่งนี้มาจากความรัก หรือมาจากเนื้อหนังของเรา สาม การกลับใจใหม่อยู่เสมอ หากวันนี้เราเผลอทำตัวไม่น่ารัก หรือผ่านการควบคุมตนเอง ให้รีบสารภาพและขอพละกำลังจากพระเจ้าใหม่ทันที พี่น้องที่รัก ลองนึกภาพต้นไม้ที่หยั่งรากลึกลงในแหน่งน้ำ เล็งถึงพระวิญญาณ แม้แดดจะร้อน เล็งถึงปัญหามากมายในชีวิต แต่ใบของมันจะไม่เหี่ยวแห้ง และจะออกผลที่หวานชื่นใจให้คนรอบข้างได้ชิม ชีวิตของเราก็เช่นกันค่ะ เมื่อเราติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ รสชาติของชีวิตเราจะเปลี่ยนไป จนคนรอบข้างสัมผัสได้ถึงพระคุณของพระเจ้าผ่านตัวเรา อาเมนนะคะ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตในสวรรค์ ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำที่หนุนใจในวันนี้ ขอบพระคุณที่ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้สถิตอยู่กับข้าพระองค์ เป็นครู เป็นผู้นำ และเป็นกำลังในทุกย่างก้าวของชีวิต ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอสารภาพบาปในยามที่ข้าพระองค์เดินตามเนื้อหนัง ในยามที่ข้าพระองค์ขาดความอดทน ขาดการบังคับตน หรือปล่อยให้ความโกรธมาบดบังความรักของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดอภัย และชำระใจข้าพระองค์ให้สะอาดใหม่ ในวันนี้ ข้าพระองค์ขอตัดสินใจที่จะไม่ดับพระวิญญาณ แต่ขอถวายทั้งความคิด จิตใจ และคำพูดให้เป็นของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดเต็มล้นข้าพระองค์ให้เต็มล้นด้วยผลของพระวิญญาณทั้งเก้าประการ กับการดำเนินชีวิตคริสเตียนในทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้า ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์ในวันนี้เป็นเกลือและแสงสว่าง สะท้อนพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ให้คนรอบข้างได้เห็น เพื่อพระนามของพระองค์จะได้รับเกียรติผ่านการดำเนินชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้องทุกท่าน ให้ชีวิตในทุกๆวัน เป็นเหมือนบทเพลงที่สรรเสริญพระเจ้าผ่านขนของพระวิญญาณที่งดงามนะคะ สวัสดีค่ะ